เป็นถึงแล้วครับ
อึ๊บ น้องด้า ซอยกัน
โอ้
ฮะ
มันดีตาได้บ่แสนเด้อ
หน่อไม้ลืมแล้งนะบ่จ๊ะ
ของดีตาได้นี่เป็นที่
อ๋อโธ่ หักแท้
ให้บ่แสนพาปลูกบัดมันออกหมากนะบ่กล้ากินเด้อที่ของ
บ่แสนเคยอยู่การเกษตรมาก่อนว่าซั่น
บ่ได้บอกชื่อแล้วว่าซั่นน่ะปลูกให้พร้อมได้
บ่แสน
เห็นบ่
เชาะอันมันแนะนำวิธีปลูกเด้ปลูกให้พร้อมบ่ยังบ่
ไปที่รถ แสนไปที่รถ
ต้น นะนี่มาจากฝั่งไทยพุ่นตัวนี้
ว้าว
มีชื่อได้มี
เออ
พกยังซะนี่ว่าซั่น
แต่ละป้ายมีชื่อได้บ่แสนเด้
มีชื่อบ่เออมันมีป้ายพร้อมเนาะ
พกทุเรียนบ่
เฮ้ย
แม่นทุเรียน
ทุเรียนบ่ได้เอามา
แม่นบ่ โอ
ทุเรียน
ต้นห้มาก
ละมุดบ่มายังเด็ดมักลิ้นจี่
ลิ้นจี่
ลิ้นจี่
ลิ้นจี่ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะมาต่อกันอยู่ที่ บ้านน้องล่าอีกเทื่อหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะ
สวัสดีเด้อเนาะสบายดี
สบายดี
โอ้ย
แม่น้องขนุน
น้องแม่เนาะ โอ้ยสบายดี สบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ย
สบายดีเด้อเนาะ
โอ้ย
มานำมื้อนี้
มาฮอดแล้วน้องด้า
มื้อนี้ว่า พาอันมือกล้องมาโดยเฉพาะมื้อนี้
โอ้ ย ฮอดระบาด
โดย
<laughs>
โดยสบายด
ดีเด้อ
ี
นี่เนาะ
เด้อ <laughs>
เอาฮอด แบบ
เอาเครื่อง
นี่หมูหมูเนาะหมูหมูนี่ เอาสินั่งกินไสล่ะตำบักหุ่ง
ครับ โอ้โอเคเนาะ
ไปขนลงเด้อพ่อน้องด้าน้องแต่น้องแต่ไปขน
โดย
ไปคนเครื่องเนาะ
ได้ต้นมะพร้าวมาล้างได้มาใหม่
อึ๊บ ให้มาเพิ่มอีกสำหรับปลูกเจ้า
ใหม่ลืมแรงก็ได้มา
ทำไมลืมแรกเบิ่งแน่ว่าจะสนใจอีหลีเด้อทำไมลืมแรก
<laughs>
จะเล่นก็เก็บได้เนาะ
อ้าวตอนนี้
ก็ถ้าเราไม่ประกาศให้มาเนาะ
ทำไมลืมแรงเป็นแบบ
ผมต้องได้อะไรจะปลูกเนาะพูน่ะป้ามาวันนี้ก็เต็มหลังรถอีก <laughs> ว่าน
ถือว่าตกใจครับตกใจ
ครับคน มีดินพร้อมเนาะ
เป็นถึงแล้วครับ
อึ๊บ น้องด้า ซอยกัน
นั่นพวกมุนันหนีเวียก หลายคนน่ะหนีเวียก
<laughs> ไปฮอดเป็นบ้านสวนได้จังหน่อยเนาะ
บ้านสวนได้
บ้านสวนแล้วจังหน่อยนี่
เลย
<laughs> เป็นบ้านสวนแล้วบัดนี้
แล้วมันจะได้มีเรื่องขายเนาะ
เออ
ยังหน่อไม้บ่
ฮะ
มันดีตาได้บ่แสนเด้อ
หน่อไม้ลืมแรงนะบ่จ๊ะ
ของดีตาได้นี่เป็นที่
อ๋อโธ่ หักแท้ ภาพ มันกล้าถือยังไงเนี่ย ฮะ อึ๊บ
ไม่ลืมแรงตัวนั้น
ต้นมะพร้าว ตั้งไว้ก่อน ตั้งไว้คั่ว ลักขัวแล้วมีแต่ไม้กรุงเนาะ ต้นหมากส้มโอนี่เนาะ ไปแล้วบ่ยังบ่
ยังเอาไม้มาเสียเลย จงไว้ให้เจ้าน้ำไม้
เอาไม้บ่ <laughs> ปอตัว
ผู้ใหญ่
บักใหญ่บักใหญ่เนาะ อึ๊บ
คือน้ำไม้หวานทั้งเนาะลำใหญ่เนาะ
หน่อไม้แบบคือน้ำหน้าจักเนาะ
แม่น เนาะ ลำใหญ่เลย
ใหญ่เลย โอ้ตัวกอ ติดไว้ทำไมนี่นะ เราอย่าลืมเอาธงออกเด้อเอาธงออกนำเด้อ
ปลูกข้าวตก
<laughs> ปลูกข้าวธงบ่ได้เอามันคือบ่ใหญ่จักเทื่อบ่ได้อ่ะ
บ่ปลูกเป็นนะแห่บ่เสียนพระปลูก
<laughs> ให้สภาพปลูกบ่
แม่น
<laughs>
ให้บ่แสนพำปลูกบาดมันออกหมากนะบ่กล้ากินเด้อที่ของ
บ่เสียนเคยอยู่การเกษตรมาก่อนว่าซั่น
บ่ได้บอกชื่อแล้วว่าซั่นน่ะปลูกให้พร้อมเด้
บ่แสน
เห็นบ่
เชาะอันมันแนะนำวิธีปลูกเด้ปลูกให้พร้อมบ่
จังซี่ซี่ต้น บ่เสียนจังซี่ต้น
อ่านะ
กินตายแล้วมันยกโป้แล้วดิ
ตัวหลายอย่างเนาะ
นี่ก็หมักอันนี้หมัก
ต้นมะพร้าว
นี่หมักอันหมักมี่บ่
บักมี่ มันหมักทุเรียนเด้ มี่
บ่แม่นเนาะ ยอมแดง
โอ้ขุดขุมไว้เบิดแล้วเนาะน่ะ
กะเกมไว้แล้ว
ขุดก็จักสิว่าจั่งใดว่าซั่นดินชื้นแรง
ได้ จะคุมแล้ว
เนาะ
ประมาณ5-6ขุมนี่แหละ
ย่านแต่มันบวมเนาะ
โดย
เพราะว่าในช่วงนี้นะทุกคนเนาะ
แม่น
เอานี่นะเอาดินพุ่นน่ะมานี่โหยๆๆใส่น่ะ
เพราะว่า
อ๋อทางอ้ายเพิ่นนั่นว่าเฮ็ดคลองอยู่น่ะเฮ็ดคลองน้ำออกอยู่
ขุดกินนี่ขุดยับๆลงมาให้นาบ่คือว่าน้ำซึม
โอ้มันเป็นไร่นาเนาะ
ก็เลยขุดใส่คันเลย
มันต้องถมพู้นเดะส่ำคันนานี่เลยมันจั่งบ่บวม
โดย
ขนาดนั้นพู้นเดะจั่งได้
แต่ว่าดินถมได้ว่าใครเนาะบ่ได้ปลูกยากมาเนาะน้องนิดนึงเนาะ
โดย
คือว่าแต่ช่วงนี้มันฝนบ่ได้บัดมันต้องยามแล้ง
อ่า
เอ๊ะรางวัลใหญ่เฮาพี่น่ะเรื่องรถ
โอ้ ทางนี้ก็
เดี๋ยวเราละ
มึงแน่ทางนี้ก็ จะต้น
อ๋อนี่เอามาวาง
นี่มาแต่ฝั่งไทยพู้นตัวนี้
บ่
มีชื่อได้มี
เออ
กกยังซะนี่ว่าซั่น
แต่ละป้ายมีชื่อได้ว่าเสียนะ
มีชื่อบ่เออมันมีป้ายพร้อมเนาะ
กกทุเรียนบ่
ไผ
แม่นทุเรียน
ทุเรียนบ่ได้เอามา
แม่นบ่ โอ
ทุเรียน
ต้นหมาก
้
ละมุดบ่ยังเด็หมักลิ้นจี่
ลิ้นจี่
ลิ้นจี่
ลิ้นจี่ ลิ้นจี่ตัวนี้
อันนี้อิหยังนี่อันนี้ลิ้นจี่แล้วก็มีละมุดอีกแปดต้นตัวที่เพิ่นเอามา
นี่ก็แม่นบ่ครับลิ้นจี่นี่ก็เนาะ
น้องด้าสิได้บ้านสวนแล้วบัด
บ่ยากเนาะบัด
จี่
ใส่ลังมา
เป็นหมากนี่เว้ยมาหาเล่นน้ำนองล่านี่นะ
ไปแบ่ง
มาดูๆวะ
สิได้มาเรื่อยอยู่บาดนี้
มาเรื่อยแล้วบัดนี้วะ
มาพอได้มิพอได้แม่นน้ำหั่นนะ
อ่า
มันอยู่ใกล้ทางครับเนาะพอดีแล้วมาเยี่ยมน้อง
เออ
แม่น
อยากผลไม้เด้โอ้มา
ด้าก่อน
ไปกินข้าวกินน้ำกันก่อนบาดนี้
ว่าน้องด้าก่อนว่า
มาไปขึ้นไปเรือนก่อนไปกินข้าวกินน้ำ
ผู้ใดล่ะไปขุดคือขุดไก่ชิดที่แท้
แม่น้องข้าผม
โอ๊ย
มันใกล้โพดตัวนี้บ่ได้นี่
ว่าไก่โพดเอาออกมา
เพราะว่ามันต้องเผื่อได้พี่เราปลูกเครื่องเราต้องปลูกพี่เพราะมันใหญ่แล้วมันสิต่างออกแล้วมันสิ
เพื่อใหญ่เนาะเพื่อใหญ่เด้ เพื่อง่ายเพื่อแหนงเพื่อง่ายเนาะ
งาแหนงมัน
คุ้มงะทางพุ่นเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดนาดอกมันก็บ่เป็นหยังดอกแต่ว่าให้เอาออกมาแหน่นะ
มาดินเฮาเนาะ
แม่น อันนี้ที่เพิ่นหยับเข้าหยับออกที่มันจะเป็นง้อแนวนี่นี่ตามจริงมันต้องดึงจากพุ่นเนาะตรงมาพี้ เพิ่นพากันหยับเด้นี่
นี่ ฮะ
เพิ่นพากันหยับเบิ่งก็รู้
เพื่อส่งดินมันเป็นอันนี้บ่อ้าย
ก็
เพิ่นขายตามหมวดไปส่งไว้ซี่แต่ว่า
แม่นๆ
ส่งตามไร่นาเลยแม่นบ่
โดยเพราะว่า หัวเพิ่นก็มาอยู่เลยเด้
อ๋อเพิ่นตาม
อ่าเพิ่นขายตามรูปทรงอันว่าแบบไร่นาเพิ่นน่ะนะ
แต่เมื่อก่อนก็บ่ฮู้ดอกว่ามันได้ก็สิมาแบบนี้แหละวะ
มาแบบใดก็แบบนั้นแหละเนาะ ไปหา เพียอัน
ต้องได้ ใส่ซาเล้งเข้าไปในผู้ใดอ้ายไว้เด้อ
โดยโดย
เราจักอยู่ว่าเป็นหยัง
อันนี้ไผ่ลืมแล้งเด้นี่กิมซุ่ง เป็นหมดปี
เนี่ย หน่อไม้เนี่ยบ่ครับ
แม่น
เออ งามเนาะครับเนาะนี่
แม่น
โอ้ บัดเราไปหาซื้อคือบ่เห็นบ่แบบนี้
เอ้ามันก็จั่งซี้ที่จั่งว่าได้หอบมาจากไทยเพราะว่าหยังเกิดมาทางนี้มันบ่มี
อ๋ออันนี้เอามาแต่ไทยพุ่นบ่จ๊ะ
เออ
บ่แล้วอันนี้อยู่นี่นี่
ซื้อสวรรค์บ่ครับ
ตรงร้าน ที่
หม้องไฟแรงบ่ครับ
หม้องใดน้องด้า
อยู่แคมทางอะนะมันจะ
แคมทางมันมีอยู่สองร้านร้
อา
เราเอา
าน
อา
มาใหม่บ่จักเนาะ
แรกนั่น
อาจจะบ่แม่นร้านเราซื้อแต่ว่าอาจจะร้านยับขึ้นไปอีกซี้นะมันมีหลายร้านเด้
ตรงไดโนเสาร์นั่นน่ะวงเวียน
อาแม่นๆครับ
โอ้อยู่
ไดโนเสาร์
อา
พี่อยู่ทางวงเวียนไดโนเสาร์พี่
แม่นๆ
ไปซื้อไปปลูกอยู่นาเด้อมันไผ่เป็นไผ่ลืมแล้ง มันเป็นทั้งปี
อืม เป็นตลอดเลย เวลาปลูกก็สิเอนหน่อยหนึ่งเนาะ
แม่นบ่ไผ่หวานน่ะเนาะคนละพันบ่
นี่เอนเลย
คนละพันธุ์
โอ
เพราะฉะนั้น
คนละพันธุ์ไผ่หวานกับ
้คนละพันได้บ่
บ่แซนปลูกอยู่นาน่ะ
ไผ่หวาน
อันอยู่หน้าไผ่หวานนั่น
ลำมันน่ะเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ก็ได้นี่น่ะ
ได้นะสารตู้อ้วนเนาะสารมุ้ยสาร
สานนั่นสานนี่ก็ได้
ปลูก
อา
หยังอยู่
แบบซื้อเลยบ่ได้บ่บ่แซ่
ฮะซื้อบ่
ต้องนึ่งๆให้มันนึ่งเนาะ
เขาเจ้า ให้เอียงบ่รู้ว่าจั่งใด ให้เอียงไว้สิ
คือความหมายมันน่ะ
ให้แตกตามแนง
เออ
ให้
นี่จักว่า
นั่นกิ่งมันน่ะขึ้นแบบนั้น
แตกตามแนงนี่เยอะ
นอนลงเดี๋ยวมันก็ขึ้น
เพราะว่า เอียงนี่คือมันก็ตัวนี้มันก็สิติดนำนี่
เป็นหากนำดิ
แม่น
นั่นก็ติดนี่ก็ติดนี่นะ
แม่นแม่
แม่นได้สองต้น
มันแตกหลายสินะเออมันก็สิแตกช่วยกันสินะมันก็สิแตกไวกว่ากัน
บาดนี้ บาดนี้น้องด้าก้นไปขายที่บาท
<laughs>
หามหน่อไม้ขายบัดนี้
เออส่ำใดสิขายนั่นล่ะ
หาบมาไว้ขายแล้วนี่น่ะมันได้บัดย่างนี่
แม่นแหล้วสิได้ขายช่วงยามแลงแล้วหน่อไม้มันอึด
<laughs>
แม่น
และตอนแรกน่ะสิมี เพิ่นมาส่งเครื่องไม้โซล่าได้ และเขาอะไรก็อ้ายถ้ารับเอาอยู่นี่เด้อ
โดยโดย
เครื่อง
ไปเฮาไปกินข้าวกินน้ำกันบัดนี้มาเบิ่ง
อืม ไป
ไก่ย่างเซโน
แล้วจั่งว่ากันอีกเนาะ
อืม
ของเจ๊ขาว ไก่ย่างเซโน
<laughs>
ไก่ย่าง
เจ้าสุดท้ายนั่นล่ะที่ว่าหมองเฮาซื้ออันเครื่องนั่นหมองเฮาซื้อบานประตู
อ๋ออยู่หม้องนั้นบ่ครับ
หัวมุมนั่น
อ๋อ ร้านนั้นแซ่บอยู่ครับผมเคยซื้อกินอยู่
บอกของเจ๊ขาวก็เราบอกเป็น
อ๋อเจ๊ขาว
แม่น
ยูทูบเบอร์คือกันแหละครับ <laughs> อึ๊บ
แม่น
น้ำมีอยู่พี่เด้อ
หอดเอา
ตุกนี่เด้อ
โอเค
ฮ้อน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 
เอาแจวเลยน้องด้าบ่ไปเอาแจวอยู่ในรถ อัน บ่าวตอมาลูก
เออ บ่ฮ้อนแท้บาดนี้
พี่ออกมานั่งอยู่
ฮะเบิ่งสิ
โอ้ยตรงนี้แล้วมันจังเย็น
เออวัดถงก่อน อ่าต่อน้อง
นี่เห็นบ่มันเตี้ยน่ะเห็นบ่มันมาสิได้
น้องแต่ น้องแต่ว่าเจ้าน่ะ
เห็นบ่
ต่ำเนาะครับ
ตำ
บ่ได้
ตำตำโอ้ยมาแล้ว
เขาลองของ
ยังกันนี่
โอ้ยสิโตนใหม่เด้บาดนี่ สิโตนใหม่เด้
ยังคือ เจ้าคือไอ้นี่ว่าสิดีนะ
เป็นดาวเด้อบัดนี้
เป็นดาว
หาดาวเลยบาด
พักกับยังเนาะ
เรียงใหม่ค่ะ
โอ้ยบุบเลยกินไง
บ่ได้บ่ได้มันต่ำ
โอ้ยบ่มาแล้วจังว่าสิโตนใหม่
มันต้อ งประตู
เรียนแม่
อ๋อข้างนี้กับข้างนี้
ประมาณ
จักล่ม
เนาะ
ประมาณ
อยู่ที่
พี่ต่อขึ้นมากิน
หมวกบางนะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ไปก่อน
10 แผ่น
10แผ่น
10 แผ่นมันก็สองมัดหนึ่งบ่
แม่นสองมัด
กันว่าสองมัดก็ฮือคางออกมันเป็นสีฟ้าหมดแล้ว
สอง เออ เอาเขาก็เปลี่ยนตัวนี้ออก
เอ
ให้มันเป็นคืนเฮือนนั่นด้วยนะแอม
อ
เงินมาสิง
โอ้ยกูละเบื่อ
สีเดียวกันเลย
เราจริงแล้ว
เด้เงื่อนสีฟ้าบ่าวแสนนี่
เบ็ดเดียว เบ็ดเดียวก็เพื่อนมาสิงเนาะ
สุดท้ายก็ได้สีฟ้าน้ำกัน
ไปเลือกกันสีฟ้าคือเขา
เออ เสียวสีเหลืองบ่มีก็เลยได้สูตรบ่าวแสน
โอ้ยเนาะ
สูตรบ่าวแสนมีแต่เงื่อนสีฟ้าทั้งนั้นเลย
ที่บอกแสนมากำกับก็ชื่อสีฟ้าคือเขา
เออโมเมนต์แต่ว่าเฮือนเฮ็ดให้กับเจ้าอีกได้เฮือนเจ้าของก็สีฟ้านำกันอีก
เออ
โอ้ยเนาะว่ะ
มักสีผ้านะเนาะ
มันสดใสอะ
เออ
โอ้ยหอมห่วยๆใช่เนาะ ตามมือ
ตำบักหุ่งเด้
เจ้าเหนียวมาแต่ไทยแซ่บเด้อ
อ๋อ
ข้าวเหนียวเตี๋ยวมาแต่ไทยนั่น หุงหนึ่งละบ่
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
เด้หนึ่งแหละ
ไทย
อันนี้ภูเขาไฟเด้นี่หน่วยนี่ที่บ่าวแสนที่บ่าวแสนไปนั่นเอาไปนั่นสองหน่วยนั่นบ่แม่นภูเขาไฟแต่หน่วยหนึ่งนั่นแม่น
ภูเขาไฟ แต่ว่าอีกสองหน่วยน่ะเมื่อวานนี่พากันแบบนี้แหละสุกเมื่อวานนี่
หน่วยหนึ่งนั่นสุกแม่นบ่
แม่นแม่นครับหน่วยหนึ่งน่ะบ่สุก
สองหน่วยบ่ได้สุก
แม่นครับ
อีกสองหน่วยสุกยามได้ก็บ่ต้องบอกเขาติ
<laughs> พากันพาแบ่งกันนั่นแหละเมื่อวานนี่
พาไปแล้ว
ดิบๆนั่น
แน่นะ
โอ้
บ่
ยมันสิเป็นตะกินบ่เนาะ
หาพูดเลย <laughs> หาพูด
มีแต่ผู้ย่านบ่ได้ว่าซั่นเถาะโอ้ยจะแม่นค่ะ
บ่ได้ว่าจงได้ครับเอาเลยได้พากินแบบนั้นเลย
เอากระโบกน้ำบ่ได้เอามาบ่ลูกหลาน
อ๋อนี่ดิ
โอ้กินน้ำหนักด้วย
มาป้าหิวน้ำกินน้ำเขียวเนี่ยละก่อน กระบอกคือหนังสือไม่บักหลายนึงคือมีแค่นี้
ขาดกันมาแผ่นเดียว
เจ้า
ว่าเนี่ยมาสองนี่แผ่นมาแผ่นเดียว
บ่ยกออกมากินอยู่พี่ละมันจังเย็น ยกมาพี่ตกเงื่อนใส่มันแล้ว
ระวังตำมันนั่นเด้อแผ่น
ฮะ
ตำเลยเด้
โอ้ยเจอ
ตำ
เจอแล้วกินนี่
บอสลี
อาจจะได้ตามเลยเด้อาจจะได้ร้องเมื่อไหร่กินนี่
เวลาเติมกินยากกินนี่
เป็นดาวเลยลอยไปข้างหน้า
ถึง173
บ่ถึงแต่ว่า ตัด
เจ้าประตูกันไปเลยเจ้าโคไอ้ตัดวงครบ
ประมาณเมตรเบ็ด
คือโปงเยี่ยมไหนใครเนี้ยเฮายังว่าเฮาใส่เองเด้ตัดเอาแบบ
ประมาณ
เฮาจางบ่ใส่
ตัวนี้พอดีตัวนี้
70นี่จังเนาะ
เฮาคือว่าใส่ปองหน้าต่างให้เพิ่นขวมเอาซะนะ เสีย เนาะเอาปองหน้าต่างใส่เอา เขาทั้งนี้นะ
ขอทางลัดด้วยเว้ย
คือว่าหมู่เสียบ่น้องแต่เป็นหยังเนาะเป็นหยัง
น้องแต่มีน้อยยิ้มอยู่หั่น
ผูกคอตายเอ้า
เขามาครอบสังกะสีนี่ตี้จังว่าเพิ่นอยู่บ่ได้นะ
เอ้าคือว่าผูกคอตายเป็นหยังคือผูกคอตาย
อยู่หน้าเพิ่น
โอ้นึกว่า
แต่ว่าบ่เคยมานอนนำกันสิบ่
อ๋อ
อ๋อสร้างเป็นแต่เนาะ
กินข้าวนำ
เพิ่นมาคอกัน
อยู่มาหลายก็กินบ่หมด
ยังบ่ได้เป็นหมู่กันในได้บาดนี้
ทักทายกันได้เลยเนาะ
จากกันนะอยู่คนละโลกกันได้เนาะ
หอบเสื้อหอบสาดนี้เขาหน้าเลย อย่า เอาล้างมือไปลูก
โอ้ยเนาะผิดสั่นแล้วฉันเนาะ
เอาแจวออกมา
มา
เอาไอ้เติ้งไปใส่ล่ะ
บ่ได้มา
เอ้ยเป็นหยังอายสม
แล้วส่งไป
แก้วแสบ
โถ่เบิ่งไปนั่นก่อน
อุ้ย
ปลามันลด
ปลารุดที่นั่นนะ
ปลานั่นบ่ปลาอันเมื่อวานนี่บ่นี่
แม่
ผสมปลา
ปลาส้มอ๋อปลาว่า
สลิดบ่
ปลาสลิด
แม่เหรอวะ
ปลาสลิด
ตารุดแล้ว
เด้อเอาน้ำล้างมือเอาพี่น้องเอ้ยเนาะ
มากินมาซิมเบิ่ง
กินข้าวสามัคคีมื้อนี้เนาะอยู่
พาเราติดตาม
เพื่อนน้องด้ามื้อนี้เนาะ <laughs> กับข้าวเฮากับเมนูมื้อนี้ก็คือ
เป็นบุญร่วมกัน
ปิ้งไก่เซโนพี่น้องเอ้ยเนาะ ปิ้งปลาตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ยเมนูเฮามื้อนี้เนาะแล้วก็
มันมือกินหรูมันบ่ทายเด้
มันมือกินดูมันบ่ได้
บ่ทายหมู่บ้านบ่ทายเบิดไป3 ล้าน 8
เพราะว่าเนี่ยมัน3 ล้านไปว่าเกือบ4 ล้านว่า
เปลี่ยนบรรยากาศ
แสดงว่าวันนี้บ่ได้กินน้ำหมูเหรอ
แม่เลยบ่ฮู้ได้กินแต่ปลาทอดแต่ที่ ปลาทอดโตเท่าไหร่นั่นปลาลาดปีหมู่บ้าน
จังมันถึกโตเท่าใดเนาะบ่มีบินเนาะเฮาบ่ได้อ่านบ่
บ่ได้อ่านเพิ่น
เอากินรอดเอารอดนะ
ไปบ่าวสลีไป
เออเจ้าก็ติดมีด
ค่าลูกหัว
3 ล้าน 8นี่มันตก6,000ได้อยู่บ่
แต่เจ้า
5,700
5,000 ปลายโดย
5,800 5,700 5,800บุ้ยกินอาหาร ขนาดอยู่ลาวกินอาหารนั่นมื้อละ 5,800 บ่ธรรมดา
มื้อละ 5,000 บ่ธรรมดา
ว้าย
โอ้ยคันคือว่านั่นก็บ่ได้กินแหละครับผมก็บ่ได้ว่าค่อยกินว่าซั่นน่ะ
เอาแต่ก่อนเพิ่นพากันมา FC พามาเพิ่นก็พาไปกินอยู่นั่นเด้
แม่นๆก็แบบว่าเวลา FC มาเพิ่นจะพาไปกินสินะไอ้คือว่านั่นก็บ่ได้กินปกติก็พากันกินแบบนี่แหละปิ้งย่างอิหยังทั่วไปแบบนี้แหละครับ
ตำบักหุ่ง
เอานี่แจ่วมาเข้ามาบ่าวแสนว่าจะเว้าอยู่หั่นบ่ได้กินเนาะ
เนี่ยแล้วเด็กกินเพื่อได้บ่แซนได้
อ้าวจะได้กินเพื่อบ่
แม่
มามามาบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ได้พี่น้องเด้อ
โอ้แซ่บๆนำกันมื้อนี้เนาะ
มามาอันนี้อีหยังนี่ปลาแห้งป่นปลาแห้งเอามาแต่ไทยเด้อแซ่บๆเด้อนี่
ป่นปลาแห้งบ่ครับ
แม่นเอามาแต่ไทย
พริกตาแดง
พริกเนาะน้ำพริกเนาะ
ปลาแดงกับมีกินแม่น้องด้ากินให้หลาย
ไปขออนุญาตกินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
เฮ็ดเวียก
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ หลังจากพากันกินข้าวกินน้ำแล้วพี่น้องเอ้ย
เพิ่นว่ามันบ่ได้กิน
ทางอ้ายบ่ได้กินทุเรียนแต่ว่า
ได้ปอก
ได้ปอกทุเรียนพี่น้องเอ้ยเนาะ ผู้มีดปอกทุเรียนกับอีโต้ใช่เนาะ
ผ้าอีโต้
ไฟอีโต้
แกะด้วยผ้าอีโต้
บ่มีมีด
อยู่หน้ามีมีดบ่
อยู่หน้ามีอยู่บ่มี
มันสิพาว่าแล้วนะ
พาบ่แล้วเด้น้องแต๊ะน้องแต๊ะไปเอาแน่ไปลูกไปเอามอเตอร์ไซค์ไปเอาไปเอามีดอันนี้มัน
มีดอยู่นี่บ่ได้ยืมเพิ่นบ่มีบ่ใกล้ๆ
ไปยืมมาบ่ลุงไป
นี่แหลมๆเด้อ
คือว่ามีก็ไข่บัวผ้าอยู่เนาะ
แบ่งให้เพิ่นกินละบ่ละบักทุเรียนน่ะ
ไม่ได้แบ่งให้เพิ่นแต่มังงอกับมังองุ่นแล้วก็ปลาส้มแล้วก็
เพราะว่ามันปาดบ่ได้สิไปให้ผู้ละหน่วยมันก็บ่ได้ดอกจังซี่น่ะมันต้องแบ่งผู้ละผู้กัน
อืม
เบิดมื้อก็บ่ได้กินเด้อคันแม่นว่าคนท้องนั่นก็ว่าแม่นคลอดลูกแล้วนะ
เรียบร้อยแล้ว
เออ
ระบาดนี่ถ้าหาเขาย้ายตรงนี้เข้าไปอีกแน่นี่มันบ่ได้บอกพ่อน้องดา อันกระตอบก็คนสิมาขึ้นบ้านได้นั่นบอกเพราะว่ามันอยู่นี่
อยู่ทางใกล้ทางเนาะครับ
นี่โพ มันแปะประตู คนเขาเลยเข้าขึ้นมาได้ เพราะว่ามันอยู่ประตูถ้าเขายับเข้าไปทางในเนี่ยจักหน่อยนี่ให้มันทางประตูบ้านแน่น่ะนะ
เอาขยับเข้าไปในอีก
ยกเข้าไปเลยจังไดอันนี้มันฝังเสาฝังดิน
ก็รื้อไม้ตัวนี้ตัวเลยครับรื้อไม้
เพราะว่ามันตัวนั้นมันยกได้ตัวนี้มันยกบ่ได้
ผู้ใดช่วงแรกเนาะ
มันยกบ่ได้ก็บ่เป็นหยังเฮาก็ขุดหลุมถาเสาอันก็ขุดเสาไปก็ยกไปได้เด้เฮาบ่ต้องรื้อบ้านน่ะนะหมายถึงว่าเฮาขุดหลุมเฮามาวัดเบิ่งว่าความกว้างส่ำใดส่ำใดทางพุ่นแม่นบ่ล่ะขุดไว้แล้วล่ะบัดหาเฮายกไปก็ให้มันเสมอกันโลดน่ะนะ
มันไปซุบซะเลยสิบ่ครับ
แม่นทุบหลุมลงไปเลยน่ะนะเฉพาะตัวนี้นะ
คันสิได้ขยับมันสิบ่พาใช้แผ่น
อืม
มันสิแตกเนาะ
แม่นถ้าเวลาเฮาเอาไปแล้วมัน
แม่นมันสิแตก
เบิด
เออแม่นเดินเตะกันเนาะ
แล้วเวียกก่อนก็ได้จัง
เลย
จังหยับแล้วหน้าก่อน
เอาก็เอาปลาไว้ก่อนเนาะเอาปลาไว้
เลย
แล้วเวียกอ้ายจังเฮ็ดนะช่วง
เลย
แม่นเอาหน้าไว้ก่อน
อืม
โอ้เดี๋ยวสิบ่มีข้าว
มันสิเบิดหน้าฝนเนาะ
แม่น
เฮ็ดตัวนั้นก่อน
เฮ็ดหน้าละเฮ็ดหน้าหลักไว้ก่อนเฮ็ดงานหลักไว้ก่อน
ถ้าตื่นมีดวะ
ใครก็มีดอยู่
ตื่นมีด
มันสิหาของเพิ่นบ่
หาแต่ซื้อให้เพิ่นไหม
ชอบอีกแล้วเนาะ
โอ้ยเนาะ
มันคมอยู่บ่อ้าย
โคบ
เออ
บ่คมมันก็สิไข่กว่าอี
เพราะถ้าว่าเขาได้ออกครั้งหนึงได้ก็สิง่ายอยู่ผมว่าเนาะ
แม่น
ออกได้ออกข้างหนึงแล้วอะนะ
ต้องได้ใส่กำลังแล้วนี่
อ่า
แม่น
จังพ่อเพิ่นว่าขายแพง
เฮาบ่เอาขวดนี่ออกแล้วพี่ต้อมันจะเอาออกง่าย
เอา
โอ้ยเอาไว้จับ
เอาไปจับมือของจับอีกได้เนาะ เอาออกเพียงหนึงแล้วก็คือสิอันอยู่
มันอยู่มอนี่เขาจะเลี้ยวปุ๊บเข้ามาก็มาคนเอานั่นเอานี่ได้เนาะมันมอ
หมอทางนี่
มันมอประตูเขาถ้าสมมุติว่าย้ายไปไว้ได้แน่จังซี่มันก็ยังสิได้ย่างอ้อมไปพุ่นเนาะก็สิยากแน่อยู่จักหน่อยนะ
นี่มันหม้อเนาะครับ
ขโมยนั่นบ่ยากปานใดมันก็ไปดอกเว้าพื้น
แม่นครับ
ก็มีของให้มันลักนะแต่ว่ามันหังบ่ชิดถนนประตูโพด
แต่ว่าเฮาได้เฮ็ดแอมอิหยังใส่กุญแจก็สิให้แน่บัดนี้เนาะ
แม่น
เอาไปซี่นะโอ้วางเครื่องบ่ได้แล้วแบบนี้
ว่างบ่ได้แล้วแล้วบ้านนี้สิไปยืมผู้ใดมาล่ะอันไอ้
เรียน
แบตเตอรี่ยน
น้อยเนาะทางพ่อน้องด้าเพิ่นกินหมักทุเรียนครั้งแรกบ่จักนี่บ่
แม่น
เป็นจังได๋อ้ายรสชาติ
ก็แซ่บอยู่ก็แต่กินบ่เข้ากันบ่ได้
โอ้ยแซ่บอยู่แต่ว่ากินบ่เข้ากันปานใดอะว่ะ
แม่น้องดากินกินนี่ก็จะลดหัวไว้ที่หน้าแบบยิ้ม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 
หน้าจนแรงไงติโอ้ยเนาะบ่เคยกินเด้ออ้าย
แม่น
อืม
บอกไปก็หมู่ก็ซื้อมาอยู่หั่นเวลาหมู่ฟ้าเลยแบบน้อยที่กินมาน้อยคือว่าโอ้ยบ่แซ่บดอก
บัดติดใจบัดนี้น่ะ
โดย
ติดใจได้อ้ายบัดนี้น่ะได้กินได้ก็ได้ เออเนาะ โต ปูบ่ น้องด้าบ่ติดใจบ่
น้องด้า
ยังบ่ได้กิน ลองเบิ่งบ่
บ่ได้กินบ่ล่ะ
เนาะ จัง
แต่ว่าแซ่บซ้ำอันมื้อวาน
มัน
มื้อวานแซ่บ อันนี้
ถืกฝนนะมื้อ
ถืกฝน
โอ้ ถืกฝนมันจะรสชาติเปลี่ยนเนาะ
แม่น
โธ่ อิ่มทั้งข้าว อิ่มทั้งหมากทุเรียน พี่น้องเอ้ย บาดนี้เนาะ คักแน่ดี
ดีเผื่อมัน
โอ้ย
ทางใน
คักแน่ดีบาดนี้
โอ้ย ทางในมันคือสิ
เละมาแล้ว
เน่า
ยังอีกคู่หนึ่งเนาะ อีกคู่หนึ่งนี่
ผู้เกรงใจได้นี่
ผู้เกรงใจไปจักแล้วเนี่ย ป๊อ ไปดิ เกรงใจได้นี่ ฮะ
ผู้เกรงใจเอาไป
ยอมแล้ว
แพ้แล้วบาดนี้ แพ้คนแล้ว หมากทุเรียนแพ้คนแล้วบาดนี้ <laughs> ตะกี้เห็นนำตลาดก็ว่าอยากจับแล่นบ่ได้ตะกี้น่ะ <laughs> ชวนว่าต้าอยู่ไปตลาดเซโปนว่า ว่าต้าจับแล่นจะเป็นหยังอันนี้วะ <laughs> โอ้ยเนาะ คักแน่ดีบาดนี้พี่น้องเอ้ย
โอ้ย ก็บ่าวจิต เซ็ตบ่าวจิตนั่นแหละสิเข้ามาอยู่น่ะ
<laughs> มีแต่เอาถุงมาใส่ไว้ เอาถุง
กุ้มไว้บ่าวจิต
เอาไว้มัน
ใส่ มีถุงบ่มี
เปื้อนบ่
หาเฮ็ดเวียกกันหน่อยน้องด้า มันจะโมงแล้วนี่
ตอนนี้บ่ครับ
สิเข้าบ่ายโมง
12 โมงพอดี
โอ้ย บ่ายโมงมันก็ค่ำ
ช่วงนี้กำลังแดดแฮง
แม่น แต่แดดมันก็ยังดี มันมีลมเด้
ลม พอใส่งัดไปเอาๆ นะ โอ้เนาะครับ ให้งานเลยแหละ
ต้นมะพร้าวนี่ก็ได้แบบบ่ต้องมาอนุบาลยากเลย ได้ใหญ่มาเลย
ได้ใหญ่ ปลูกไป
ต้นเท่าไหร่ครับซ้ำนี่ ซื้อ
แสน ต้นละแสน แสนห้า
โอ้ ผมซื้ออยู่หั่นน่ะ ตอนนั้นน่ะ ซ้ำนี่บ่ต้นเท่าไหร่ก็ว่าซะดี แสนวะ เฮาซื้อตะกี้ให้ตู้โจยน่ะ
เออ
ซ้ำนี่บ่
เพราะว่าของมันมาใหม่ๆ
170,000 180,000
มันก็ได้ดีได้ เว้าพื้นว่ามันบ่ได้เหลือเหลือ
แม่ เฮาเลือกก่อนเนาะ
แม่
เพราะคันช่วงหน้าแล้งมันก็บ่อยากงามปานใดนะ ผลมันก็ฮ้อนแดดคือกัน เขาเจ้ารดน้ำบ่ได้ บางเทื่อมันก็เดืองไปนำก็มี
เรื่องมันมาก
เออ
แต่อันนี้บ่แม่นบักพร้าวเตี้ยเด้ อันนี้บักพร้าวแกง
ตัวนี้ อ๋อ
บักพร้าวแกง แต่บักพร้าวเตี้ยนี่มีอยู่ตัวสามหน่วย บักพร้าวเตี้ย บักพร้าวน้ำหอมนั่น ได้เวลาเล่นของเพิ่นแล้วเด้ มันเขียดเขียวไปแล้วนะ
ไปแล้ว <laughs> ไปแล้วน้องต้นกล้า
ไปหาเลาะเล่น
เลาะเล่นยังแดดอยู่พี่น้องเอ้ย
ได้ยังอยู่นี่อยู่ ไผ่นี่เอาไปลง
อ๋อมีอยู่
กินซุ่ง
เอาโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะกินข้าวกินน้ำแล้วก็สิพากันปลูกต้น
กินเขาบ่ได้ตัดดอกเขาถกเอา
ผลไม้ ต้นตอกบาดนี้หลายอย่างหลายแนวอยู่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ ไปติดตามเบิ่งในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อเนาะทางพี่มีเพิ่นมาลงมือเองเลยมื้อนี้เนาะ <laughs> ไปติดตามด้วยกันใหม่พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ลำลาไปก่อนเด้อเนาะพบพ้อกันใหม่ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย
เอาต้นหยังแหน่มาลงก่อนเนาะ ขนุนบ่
เนาะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วสำบายดี